สวัสดีค่ะ เพลง How You Like That ของ BLACKPINK กลายเป็น MV เพลงที่ 5 ที่มียอดวิวทะลุ 1.2 พันล้านวิว ก่อนอื่นแอดต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับความสำเร็จของสาวๆ BLACKPINK ที่ยังคงปังไม่หยุด โดยล่าสุดค่ะมิวสิกวิดีโอเพลง How You Like That ก็สามารถมียอดวิวทะลุ 1.2 พันล้านครั้งแล้วเป็นที่เรียบร้อย บนแพลตฟอร์ม YouTube ในวันที่ 11 เมษายน เวลาประมาณตี 4:41 นาทีตามเวลาเกาหลี นับเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทะยานความปังไม่หยุด โดยใช้เวลาประมาณ 2 ปี 9 เดือน 15 วันและ 11 ชั่วโมงเท่านั้น นับตั้งแต่ปล่อยมิวสิกวิดีโอในวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2020 สำหรับ How You Like That เป็นมิวสิกวิดีโอตัวที่ 5 ของกลุ่มที่บรรลุเป้าหมายนี้ต่อจาก Ddu-Du Ddu-Du Kill This Love Boombayah และ As It Is Your Last และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตความปังผลงานเพลงที่สามารถมียอดวิวทะลุ 1.2 พันล้านวิว ขณะเดียวกันค่ะผลงานเพลงใหม่ของ Jisoo Flower เมื่อเร็วๆนี้ ยังได้สร้างประวัติศาสตร์ทำให้ Jisoo กลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop หญิงคนแรกที่เดบิวต์ใน 40 อันดับแรกของ Official UK Single Chart แอดก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ